ปีที่แล้วใช่ไหมหลายคนก็คงรู้เนาะจริงๆผมอะอยากรับหนังเพิ่มมากแต่แบบผมก็ไม่ได้รับแล้วผมเหลือถ่ายค้างเรื่องเดียวแล้วก็จบแล้วครับผมใช่
ค่ะ
ทำไมทำไมไม่รับ
โอ้โหผมแค่นี้คนก็ด่าแล้ว <laughs> มันติดกันเกินใช่ไหมมันเข้าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วถ้าผมมารับหนังที่ถ่ายตอนเนี้ยจบเรื่องนี้เดี๋ยวก็เข้าอีกเรื่องแล้วเดี๋ยวก็เข้าเข้าเข้าอะไรเงี้ยครับผม
คนที่ด่านี่คือผู้จัดหนังหรือว่าคนดู
เออ ยังไง
หลายคนนะ <laughs> ผมแบบมีมีคนบอกโอ้มันติดกันมันแบบบางทีบางคนก็เบื่อเราอะไรเงี้ยใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับ
แต่จริงๆอะผมจะมีที่ผมมาชอบรับอะคือหนังอะปีละสามเรื่องแต่ว่าตอนนี้มันดันแบบปีที่แล้วกับปีเนี้ยมันมารวมกันเพราะว่ามันติดโควิดด้วยแล้วก็เลื่อนมาฉายพร้อมกันเลยเลยแบบจะมีปัญหาบางทีนายทุนเขาก็ไม่ได้พอใจนะที่เป็นอย่างเงี้ยใช่
แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องค่าตรงค่าตัวที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเกี่ยวไหมมันมีปัจจัยในการ
ตัวอะไร
อืมไม่นะผมผมเรื่องไหนที่ค้างผมก็ไล่ทวงไว้ <laughs> งานอะไรค้างนึกออกก็ค่อยไปทวงเขาอะไรเงี้ยครับผม
หลักๆคือเรากลัวคนเบื่อหน้าว่างั้นเถอะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
แต่เราบอกเขาไหมคะเวลาเขาพิมพ์อะไรมาอะไรเงี้ยมีตอบโต้หรือมีบอกอะไรไหม
กลัวแบบ
ไม่ไม่ค่อยได้ตอบโต้อะไรครับผมใช่
คือตอนนี้ก็คือปฏิเสธเลยตั้งแต่การติดต่อ
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่รับแล้วครับใช่ใช่
ตอนนี้ก็เลยรับเป็นทำรีวิวเหมือนเดิม
ตอนนี้อยากทำแต่รีวิวมากๆเลยกับดนตรีครับผมแต่ทำดนตรีไปก็ไม่มีคนฟัง <laughs> ก็เลยว่าเอออยากทำรีวิวอย่างเดียวแค่ว่า
แล้วรีวิวมีค้างอะไรอย่างงี้บ้างไหม
รีวิวรีวิวมีมีเยอะแต่ว่าคิดไม่ออกใช่ถ้าคิดออกก็จะแบบเริ่มทำปล่อยทีละอันทีละอันอะไรเงี้ยฮะ
อีกเยอะไหม
คือมันเริ่มตันเหรอ
มันหลายๆอย่างหลายๆโจทย์ที่เข้ามาเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นและหลังๆเป็นของที่แบบเหมือนที่ผ่านมาแบบโอ้โหรีวิวที่จะมีเงินเยอะมากก็เ
ค่ะ
อืม
ป็นพวกอะไรนะพวกเจลฆ่าเชื้ออะไรพวกเนี้ยแต่ซึ่งแบบ เราแบบไม่มั่นใจที่จะกล้ารีวิวเพราะแบบบางทีเรามาใช้แป๊บนึงเราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบมันดีจริงแบบที่เขาพูดไหมหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำสักอย่าง
หรือว่าเป็นเพราะเราต้องเจ็บตัวด้วยเพราะเรารีวิวทุกครั้งมันต้อง
เออเราเรา
ทุ่มเนาะ
มีการเออ
อ๋อ
ทุ่มเทสุดตัว
ผม งานรีวิวผมมันเรียกว่าจริงๆก็คือโฆษณาเล็กเลยก็เรียกได้นะบางอย่างอะนะที่ผมชอบถ่ายแค่ว่าเราก็เลยเลือกสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าถ้าเรา เห็นสินค้าแล้วเราคิดออกเนี่ยเราจะทำอันนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็คือตันแล้วไม่รู้เอาอะไรมาแล้วตัวตัวตัวตะเอากวดอะไรก็เอามาหมดแล้วอ่ะ
อืม ผมเหมือนแบบว่าตอนเนี้ยรีวิวมาใหม่ๆยากๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลย
เขาตั้งโจทย์มาให้เราเลยเหรอฮะหรือว่าสินค้ามันด้วยความที่โจทย์มันยาก
ไม่ไม่ สินค้ามาคือคือผมเป็นคนคิดเยอะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานนี้ไม่ดีเราก็ไม่ทำใช่ไหมถึงว่าจะแบบมีเงินเข้ามาหาเราแต่แบบถ้าเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
จบงานแล้วเราดูเองเรายังไม่ขำเลยหรือแบบไม่ happy อย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ยกเลิกงานได้ใช่ครับ
เราก็ไปพ่วงคนอื่นเข้ามาเสริมด้วยใช่ไหม
อืมเราก็เริ่มเอาแม่เอาหลานเอาอะไรเข้ามาเรื่อยๆแล้วเหมือนรีวิวล่าสุดก็เอาเอาแม่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยครับ
โฟกัสเอา
เอาเพื่อน
โฟกัสก็เอา
มา
มาด้วย
มาด้วย
โฟกัสตอนนั้นเอาเอามาถ่ายรีวิวแล้วไม่ได้ใช้ครับผม <laughs> ก็
เอ้า
ทำไม
เลยเหมือนเหมือนพามันเล่นๆนั่นแหละ
ที่ไปเก็บขยะนี่คือไม่
เออ
เออ
ได้
ไอ้ที่ขับซาเล้งอะเหรอไม่ได้ไม่ได้ใช้เป็นงานที่ไม่ได้ใช้ครับผมใช่
เอ้า
ไม่ใช่เพราะว่าขายไม่ผ่านหรือว่า
ใช่ใช่ เปล่าเหมือนเหมือนแบบใช่ใช่ไม่ผ่านครับผม
แล้วเขารู้ไหมครับว่าเรามาใช้เขา
เออ เราใช้เขาฟรีไหมหรือ
เอาเขามาเออ
รู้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 ไอ้ไอ้กัสกัสเป็นเพื่อนกับผมอยู่แล้วเขาตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ยังไง เออ
ทุกคนที่มาก็คือเต็มใจ
ฮะใช่ เต็มใจเต็มใจเต็มใจบังคับใครไม่ได้หรอกผมอะ
เราได้บอกล่วงหน้าเรื่องเกี่ยวกับการวางสคริปต์ก่อนว่าต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่ะมีมีแค่นั้นแหละที่แบบกัสมันขับรถมาหน้าบ้านผมกับคุณแม่ใช่ป่ะโอ้โหเปิดกระจกมาแต่งหน้าเต็มเลยบอกกัสกัสกัส เฮ้ยสภาพผมไม่ได้ถ่ายงานดีๆกันอยู่แล้ว <laughs> บอกลบหน้าเลยแล้วก็แต่งตัวสกปรกไปถ่ายงานกันอะไรเงี้ย
แสดงว่ากัดไม่รู้เลยวันนั้นที่ต้องแต่งตัวเป็นแบบ
ใช่ไม่รู้ว่าต้องแบบเป็นเป็นแบบสกปรกอะไรเงี้ย <laughs> ตลกดีฮะแต่ก้าเป็นคนตลกอยู่แล้วไม่ด่าไม่ด่ามันมันก็สนุกเลยเพราะว่าเป็นงานที่แบบเราเป็นคนแบบคล้ายกันตรงที่ว่าผมก็ตลกโฟกัสก็แบบตลกไม่ได้แบบห่วงภาพลักษณ์อะไรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาด่าไหมครับ
เสียดายไหมคะงานชิ้นนี้ที่แบบว่าไม่ได้ปล่อยหรือว่าขายไป
ไม่เสียดายเลย มีเยอะมากครับผม ผมมีหลายอย่างมากที่ทำไปแล้วลูกค้าบอกโอ้ยสกปรกมากครับไม่เอา หรือแบบ
<laughs>
หรือแบบเขาไม่เข้าใจแบบบางคนเขาแบบว่าอาจจะแบบลูกค้าบางคนอาจจะแบบอายุเยอะมากหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบห่วงห่วงภาพลักษณ์สินค้ามาแต่ถ้าเจอลูกค้าที่แบบวัยรุ่นก็จะแบบสบายเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราตันไอเดียเราตันที่จะต้อง
อืมเหมือน เหมือนบางอย่างเราก็รู้สึกว่าแบบมันขำมากนะบางบางหลายรีวิวที่แบบผมบอกเลยว่าแบบน่าเสียดายมากที่แบบไม่ได้ปล่อยไปนะถ้าปล่อยไปเนี่ยคนคงแบบว่าไปช่วยอุดหนุนเยอะมากแต่ว่าแบบด้วยการที่แบบลูกค้าไม่มั่นใจแล้วก็อาจตัดสินใจให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับผม
create จะเห็นว่าตอนนี้ก็ทำบ้าน
ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมก็ทำนู่นทำนี่เล่นด้วยนะผมทำบ้านเด็กทำบ้านอะไรให้หลานเล่นด้วยผมผมชอบเวลาผมว่างผมจะทำงี้อยู่แล้วใช่
เรื่อยๆ อันนี้คือ อันนี้คือทุบแล้วสร้างทุบแล้วสร้าง
ไม่ไม่ไม่ผมผมอะผมชอบงานก่อสร้างอยู่แล้วอะมันเป็นแบบเท้าดำตัวดำตากแดดทุกวันผมชอบทำอะไรพวกนี้ที่แบบอยู่กับธรรมชาติทำบ่อปลาทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า แต่สภาพเท้าอะไรอย่างงี้คือไม่ไหวเลยนะ
โสโครกมาก คนหลายคนจะแบบไม่ค่อยเข้าใจเวลาเห็นแล้วแบบดูทำไมดูสกปรกมากแต่แบบคือถ้าใครแบบรู้ชีวิตผมอ่ะพอผมหยุดพักเนี่ยผมก็จะไปอยู่กับอยู่กับสัตว์ใช่ไหมอยู่กับดินอยู่กับพื้นเลนที่มันเละเทะอ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
อย่างอย่างบ้านที่แน็กทำนี่คือตั้งใจจะให้มันเสร็จเมื่อไหร่คะต้องขยับขยาย
หรือว่า
ไม่
ไปเรื่อย
ต่อเติมไป
ไม่ผมผมก็
ไปเรื่อย
เรื่อยๆอืม
ทำนู่นนี่ของผมไปเรื่อยๆผมชอบชอบประดิษฐ์ชอบทำของเล่นชอบทำอะไรเงี้ยครับ
ไม่แต่ทำเองนี่คือก่อสร้างเหรอก่อสร้างเพราะเห็นมีปูนมีทรายมีหินมีทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ชอบชอบทำงี้อยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมแบบมือเหมือนมันเป็นเหมือนกิจกรรมยามว่างของผมอ่ะ
อย่างว่าคือสร้างเหรอ
ผมชอบ ชอบเล่น